ของขวัญวันเกิดล่วงหน้ามาให้นะ
จังหวะดนตรีไม่ขึ้นล่ะ
ไอ้โอ้ไอ้โจ้ไม่เปิดดนตรีล่ะ
ตัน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 
ตึงตึงตึง
โอ้โห
โอ้
ทายถูกให้500
อ่ะถ้าถูก500
ใครทายถูกให้500ว่าของขวัญกล่องนี้มันคืออะไรพี่อยากเปิด ใช่ ไม่ใช่
อ๋อ
ไม่ใช่ผิด
เป็น
ใครทายถูกให้1,000
ของขึ้นชื่อ
พี่เอกอย่าบอก
อ๋อใบ
ไม่ใบ
ไม่ใบเหรอ
ใครทายถูกให้1,000
จากแปดริ้ว
จากฉะเชิงเทรา เร็วๆใครทายถูกให้1,000
Happy birthday พี่ยาคนสวยด้วย
เร็วๆเร็วๆ
FC ฉะเชิงเทราบอก Happy birthday พี่ญาคนสวยจาก FC ฉะเชิงเทรา
ใครทายถูกให้1,000ฮะ ผิด ฮะ ให้ถือได้ให้ถือได้
เขาต้องแช่เย็นด้วยนะหลวงพ่อโสธรแช่เย็นไหมต้องแช่เย็นครับ
ต้องแช่เย็น
ต้องแช่เย็นสินค้านี้ต้องแช่เย็น
ต้องอยู่ในตู้เย็น ไม่ใช่ผิดผิด
ไม่ใช่
ผิดผิด
ไม่ใช่
ผิด
ไม่ใช่ เป็นไม้
เป็นไม้เป็นไม้
เป็นไม้เป็นไม้
เป็นไม้เป็นไม้มีผักมีผัก
เออ
ใครตอบแหนมเนืองมาเลย
ถูกง่ายเกิน เอกไปบอกเขาทำไมมันถูกง่ายเกิน
ก็บอกเป็นไม้อ่ะแล้วพี่ยายบอกมีผัก
อ้าวของขวัญวันเกิดพี่ยา
พี่เอกให้สัก1,000
นี่ว่าปรบมือนะครับอันนี้แค่ออเดิร์ฟ
ตบมือเลย
ออเดิร์ฟของขวัญวันเกิดพี่ญา17สิงหาเนี่ย
ของขวัญวันเกิดพี่ญาล่วงหน้านะ
ห้ามพลาด17สิงหานี้ครับ
ส่งมาจากจังหวัดฉะเชิงเทราจากคุณอะไรนะ
แหนมเนืองคุณตึงตรามหาอุด
ขอบคุณมากถ้าคุณ
รับไปเลย
ไม่พี่เอกบอกถ้าคุณตึกตาดูอยู่
ถ้าคุณตุนถ้าคุณตึงตาดูอยู่นะครับพี่ยาว่าก็อะไรอ่ะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับแล้วทำไมพี่ยาผมพูด
17สิงหาเชิญเลย17สิงหาเชิญเลย
พี่ญาถนอมเสียงไว้พูดวันที่17
ร้านหลังป้ายอาหารเวียดนาม ขอชื่อร้านหลังป้าย
อ๋อครับ
อาจจะเป็นเจ้าของร้านนะ อาจจะเป็นเจ้าของร้านนะ
ใครเป็นเจ้าของร้านวันที่17มางานวันเกิดด้วยนะ
พี่ญาเชิญแล้วครับผ่านสื่อมวลชนนี่แหละครับ
มาวันเกิดพี่ญาด้วยนะวันที่17เนี่ยดูอยู่นะคุณตึงตามาหาอุดนะขอบคุณมากเอาใครตอบถูกเอารางวัลเยอะ
คนที่ตอบถูกมารับรางวัล
ใครตอบถูกมารับรางวัล
นี่ออเดิร์ฟรางวัลจากพี่ญา
ได้แบงค์พันเลย
นับไปเลยครับนี่เชิญมานี่เลยรับรางวัล
เริ่ม ไป
ของขวัญวันเกิดจากพี่ญาที่7สิงหานี่ห้ามพลาดยิ่งใหญ่จริงๆครับ
ใช่พี่ญาบอกว่ามีเท่าไหร่ก็แจกหมดอะ มีอันนี้ออเดิร์ฟ
วันที่ 17 สิงหานะครับมีผู้ใหญ่ฟินแลนด์มา
แค่น้ำจิ้มนะ วันที่17นี้แจกกันทั้งวันนะตั้งแต่4 โมงเย็นจนถึง2 ทุ่ม
ใครมารับใครมา
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โตเกียวมิวสิกมาทั้งวงอ่ะ
ครบชุด
มาทั้งรถแห่โตเกียวคันใหญ่ๆ